ทำไมโรคอ้วนจึงเป็นต้นตอของภาวะมะเร็งหรือโรคมะเร็ง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ หลายคนบอกกลัวมะเร็งมากเลย เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ที่ต้นเหตุค่ะ ภาวะอ้วนหรือโรคอ้วนเป็นต้นตอของโรคมะเร็ง เรามาฟังกันเลยว่าทำไมมีคำตอบแบบนี้ค่ะ 1. โรคอ้วนทำให้เกิดภาวะอินซูลินสูง หรือเรียกว่าทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินค่ะ คนอ้วนมักมีภาวะต่อฮอร์โมน ดื้ออินซูลินก็คือเกิดภาวะดื้ออินซูลิน จึงเสี่ยงต่อการเกิดเป็นเบาหวานและก็มะเร็ง และข้อ 2 เนื้อเยื่อไขมันค่ะ เขาจะปล่อยสารเคมีที่ชื่อว่าอะดิโพไคน์มาหลายชนิดเช่นสารเลปตินค่ะ สารเลปตินเนี่ยจะทำให้เกิดการอักเสบและเร่งการเจริญเติบโตของเซลล์ ยับยั้งการตายโดยธรรมชาติยังเป็นระบบของเซลล์ แต่ในขณะเดียวกัน โรคอ้วนก็ยับยั้งการขยายตัวของเซลล์ให้น้อยลง ดังนั้นเซลล์จึงมีการเติบโตที่เรียกว่าผิดปกติค่ะ ทำให้กลายเป็นเซลล์มะเร็งในที่สุด 3. เนื้อเยื่อไขมันเป็นตัวการทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง แน่นอนค่ะ แม้เกิดการอักเสบเรื้อรังก็จะทำให้เสี่ยงต่อการเกิดเป็นโรคมะเร็ง เช่น มะเร็งในท่อน้ำดีและมะเร็งตับ วันนี้กลับมาทบทวนตัวเองนะคะ อย่าปล่อยให้อ้วนจนเกินไป เพราะภาวะดื้ออินซูลินเป็นต้นเหตุของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ